ไม่เห็นอะไรวะ เฮ้ยเรือ
เออเรืออยู่ไหน เรือใครเรือขี่ไหม ฮะ เหรอ
มะยม มะยมแตก
โอ้โหยิงทิ้งแล้ว
ยิงทิ้งเราไม่คุย
เก็บ สวย เจอเรือยิงเลยมะยมมะยมใครวะได้กี่เฟรม
18
เดี๋ยว
มะยมอยู่ไหน
อ๋อ
มันมาหามันขี่เรือมาหาไอเลยเว้ยพี่
เหี้ย
ใครคือมะยมมะยมคือใคร
ไม่รู้ ไม่รู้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 
น่าจะบ้านเอ
เออ
อ๋อ
มาเลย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 
บ้านเอเชีย
ไปทางไหน
มาไหน
มาเกาะมาเกาะ
ใจเย็น
หึ
ดูดูนี่ก่อน
เออแล้วมันเห็นไอซ์ได้ไง
ไม่รู้มันน่าจะมาตกปลาเฉยมั้ง
ใช่เหรอมาตกปลาอยู่เกาะเนี่ยนะ
ไม่รู้มัน
โตโตริมฝั่งบ้านมันก็ได้มั้ง
เออ
ขี่มาคนเดียวนะ
พี่เล็กพี่เล็กมานี่มาหาผมหน่อย
ว่าไง ได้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 
อยู่ มาแถวนี้มา จะได้ซ้อน
เดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้ โอ้ย
ไม่ต้องขึ้นพี่ลงมานี่เลย
โอเคโอเค
หือ ใคร
เออนั่นแหละดีเยี่ยม ขาแตก
หือ อ้าวเขาไม่ได้เข้ามา เขาโซดามาเก็บ
เป็นหมอแม่งแล้ว
เฮ้ย
ไม่สู้แล้ว
ศพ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 หั่นศพหั่นศพ
หันศพใคร
มันมีคนหั่นศพไอ้พวกนั้นน่ะมันหั่นศพ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
มีคนบนประภาคาร
อะฮะ อยู่ไหนนะ
บนประภาคาร
ประภาคารตายเหรอ
ไม่มีไม่มี ไปไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อ๋อ
มันยิงเหรอหรือว่าไง
ป่า
ยิงมา
มันนอนมันนอนมันนอน
นอนเฮ้ยยิงจัดการ
ตกใจหมด
การเชื่อ
จัดการเลย ตาย อ๋อมันเพิ่งฟาร์มไอ้เหี้ยถ้าเราดักตรงนี้นะพี่เล็ก
ถ้าเราดักนะเราน่าจะเห็น
เราได้ เออแม่งไอ้เหี้ยทีแรกเราก็มาตรงนี้เราวิ่งมารอบหนึ่ง
โอ้ปืนใหญ่
เย้ยใครเล่นระเบิดฟ้า
รอย ที่เห็นรอยเท้าน่าจะเพิ่งออก
ไอ้ เล่นแอนตี้แทงไปยิงแม่งดิ
ใช่ไหมเพิ่งออกใช่ไหม
เกิดพังแล้วโอ้โห
แตก
ใคร
Pineapple
ไฟแอป ไอ้เหี้ยผลไม้มาหมดเลย
ร้องไหมเนี่ยเดี๋ยวโอยิงเนี่ย
กี่เฟรม กี่เฟรม
40
400นี่หว่า
เฮ้ยเอาเรื่องวะ เสียโอเอาเรื่องวะ
แอปเปิล
หัวหลุดเลย
เอาแล้วพี่เสือคันมือแล้วทีเหนียว
<laughs> หมาเปล่าหมาเปล่าหมาเปล่า
ก็ดูดิ
อือฮึ
หมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ว่าต้องไปโค้งด้วยแหละ จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอบน
ข้างนอก
มาโคบอ่ะมาโคบให้
ซอมบี้ตรงนี้ มันกรีดอ่ะ
ให้ผมไปรับไหมพี่
ไม่พี่ซอมบี้กีมันเรื่องปกติพี่ บางทีมันนกมันบินผ่านไกลๆมันบั๊กบ้างอะไรบ้างพี่
ไปพี่เสือ
หืม
กำลังวิ่งลงไปพี่
ซอมบี้มันกรีดอ่ะ
พี่ตรงไหน พี่อยู่แค่ไหนเนี่ย
กรีด พี่อยู่เคน
มายังมายังมายังเร็ว ว่อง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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้
เรียนยังไม่จบ จะจบแล้วอีก20 นาที
ไหนวะ ไอ้โดนแล้ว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  ไปไหนวะ ไอ้เชี่ยลองหน เป็นใจ ฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหล
อยู่ข้างล่างว่าดูห้องแชททีนี้ทุกคน
โอ้ยเหตุการณ์ขับขันบ้าไปแล้ว ฮัลโหล
ไอ้เกิดอะไรขึ้น
เร็วๆมันมาล้วงไอ้แล้ว แตกไปหนึ่งแล้วมายอมแตกมายอมแตก
บินใจบินใจขับเรือไปรับ
เร็ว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  ไอ้ชิบหาย
ไปหมด ไปหมดก็แตกหมด
ไปหมดไม่ได้หมดไม่ได้ไปหมดไม่ได้
โอ้โหอะไรครับเนี่ย แหลกเลยเมื่อกี้โดนลูกซองไปหนึ่งที
มะยมแตก
มายอมแตกมายอมแตก
เอาขึ้นเกาะ ขึ้นเกาะมาเลยเหรอพี่
มันขึ้นเกาะมาเลยมันว่ายน้ำมาเลยพี่
โอ้โหขยันจัด
โหดเกินมันเอาลูกซองมากระบอกนึงอะ
เลือดเหลือเท่าไหร่
ไม่เจ็บเอ้ยเลือดลดไป4เอง
ไป
งง
บินใจไปเลย
แฮกปะเนี่ย
ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอไปเลย
เร็ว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 
ประภาคาร เสียยิงบนประภาคารก่อนคนนึง
เต็มเลยไอ้เหี้ยเกิดอะ
มีหรอมีหรอมีหรอ
ใช่ใช่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่เสือมาฝั่งนี้พี่เสือจะเห็นชัดเลย
มันน่าจะเก็บปืน
เป็นนึงเป็นนึงโอ้โหเหนื่อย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 
เสือหัวตรงผมเนี่ยแล้วฝั่งประภาคารพี่
เห็นแล้ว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 
เอามันหลบไปฝั่งนู้นละ
ฮะ
เนี่ยดักต้องดักคนละฝั่งอย่างนี้แหละ
ไม่เหมือนมันออกมาเก็บปืน
อ๋อ
เอาไง
ถอยดิ
ไปเลยไหม
ไปสิครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยเหนื่อยก่อนเหนื่อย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  คุ้มกันให้หน่อยข้างหน้า บินใจไปข้างหน้าเลย
แล้วขับเรือไปเลยนะกลับไปเลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวกลับเลยเดี๋ยวกลับเดี๋ยวยิงประภาคารก่อนยิงประภาคารแล้วกลับเลย
ไม่ต้องแวะ ระวังคนเข้าหลังพี่ด้วยนะ
ได้ได้พี่ได้
กลับเลยดีกว่ากลับเลยดีกว่า
กลับเลยกลับเลยไม่ต้องรอ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย เมื่อกี้มัวแต่ปรับกี่เกียว
สองประภาคาร
พี่เสือเห็นไหมพี่เสือเห็นวิ่งมาออกมาคนนึงไหมพี่
ออกมาไหน
ตรงไหน
ทิศ
เราไก่เหรอเราไก่เหรอบอกเลย
NW ไม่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 ปุ๊บหน้าบ้าน
บอกจุด
NW
ถ้าพี่อยู่ประมาณ NW 100อ่ะเอ้ย200 200พี่
ไม่ตอนนี้พี่อยู่ไหนกันอะพี่เล็กกับพี่เสือ
ไม่ใช่มันมองไม่เห็นว่ะอยู่
บินใจ
โขดหินอยู่โขดหิน
อยู่ปะเนี่ย ไม่ได้อยู่เกาะใช่ไหม
ไปเลย ไปเลยรับแล้วไปเลย
โอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องห่วงพี่กับ
go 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 go
อยู่ในพุ่มใหญ่เนี่ยพี่ไม่ยังไม่ออกมาเลย
700กว่าเลยวะ
ไม่ไม่ไม่เอ300พี่
<laughs> โคตร
300
คือโคตรแรง
แล้วทำไมพี่ขึ้นวัด700เลยวะ
เออเสียงวิ่งเสียงวิ่งอ๋ออ๋ออ๋อ เนี่ยที่พี่นอนตรงเนี้ยอยู่ตรง300พี่พุ่มใหญ่ๆนั่นแหละ
เอ้ยรอดรอดไปหนึ่งวันเสียว เทมนายช่วยชีวิตนั่นน่ะ แล้วบินใจไปไหนอะทำไมไม่พูด
อ๋อ
700 700 เมตรอะ
อ๋อพี่เสือ พี่เสือให้ไปไหนเนี่ยพี่เสือ
กลับเลย
พี่เสืออยู่ไหนอะพี่เสืออยู่ไหน
กลับไปเหรอ
กลับไปเลยกลับไปเลย
บ้านนะ
ใช่กลับบ้านไปเลย
แล้วพี่อะ
ไม่พี่ ผมไม่ได้หมายถึงระยะ700หมายถึงองศา300พี่
เดี๋ยวพี่ ว่าแล้ว
ไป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  เชี่ยแล้วคือลมอย่างแรง
มันยังไม่ออกจากพุ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เล็กอยู่ไหนอะ
อยู่โขดหินที่เราจอดเรือฝั่ง
โอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว
อุ้ย
เรียบร้อยควยเอ้ย
อะไร
เรือคว่ำ
เรือคว่ำตายไหมเนี่ย
ทำไม
เรียบร้อยคลื่นแรงเรือคว่ำ
เอา Barrett จะเอา Barrett จะเอา Barrett กูไม่ให้กูจะเอา Barrett
ทิ้ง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 ก่อนทิ้งก่อน
โอ้โหเอ้ย
ทิ้งก่อนทิ้งก่อนเดี๋ยวค่อยทอยเดี๋ยวค่อยทอยขึ้น
เฮ้ย แล้วคือหน้าเทาอ่ะหน้าเทาเลยอ่ะ
เออ
เรือสะบัด
รอให้อันนี้ก่อนค่อยลงไปใหม่ ลึกด้วยฉลามแดกด้วย
ไปนึง
ไอ้
เออ เรียบร้อยบาเลตกู
ในทางนั้นมันลึกจัด
เรืออยู่ไหนอะเรืออยู่ไหน เรือจมเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เรือไม่จมหรอก
ทิ้งทุกอย่างที่หนักทิ้งทุกอย่างที่หนัก
ไอ้กระสุนจะหมดละ
เอาลูกบาเลตเอาลูกเอาลูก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 
กระสุน จะหมดละ
หมอ
ลูก
หมอ
อยู่ไหนวะเนี่ย
ลูกชายลูกชาย
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปหา
ลูกชายขึ้นดิลูกชายขึ้นดิ
ลงไปเก็บ เก็บเรือหน่อยเก็บเรือหน่อย
ทิ้งให้หมดทิ้งให้หมดทิ้งให้หมด
ไอ้เหี้ยฉลามมาไอ้สัตว์
ตูด
ไอ้เหี้ยฉลามมา
เออรอไปรอไป รอไปรอไป
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
รอไปเอาตูดโผล่แล้ว
โอ้แล้วโคตรไกลเลย
ไปแล้วถอย
ได้พี่ได้
เออ ไอ้เหี้ยฉลามมา
เอาไงดีวะเนี่ย
ฉลามเสียฉลาม
แล้ว
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้น
ไปหาเสีย
ทำไมเวลาข้ามคลื่นไม่เบาเรือ
ชื่ออะไรวะ เออ
เบาแล้วพี่เบาแล้ว